เอ้า ออกมาคนเดียวไม่เอาชลีมาด้วยแล้ว น่าไง ยากอุ้มลืมไง
แล้วยิงนั่งไม่ได้เหรอ
เนี่ย เดี๋ยว
ต้องยิงไม่ได้เหรอ
ฮะ
ต้องยิงไม่ได้เหรอ
อยากยืนข้างไหนอะ อยากยืนข้างไหนนะ ชลี แล้วออกมาเนี่ยทำไมไม่ชวนน้องดีของพี่ออกมาด้วย
พี่ตั้มหนูขอโทษน้องเดียว
คน น้องดีบอกเลยว่าวันนี้ทำผมแบบว่าน่ารักมาก
นะ
นึกว่าโฆษณาแชมพู
ครับ
ยี่ห้ออะไร
มากเลย
ยี่ห้ออะไรพี่จะได้ไม่ซื้อใช้
ดูจากผมน้องวันนี้แล้วผมตรงมากเลย
ตรงมากๆครับช่างกล้ามขึ้นเลย
เฮ้ยนี่เรียกออกมาเรียกออกมา
คนต่อไป คนนี้ฮะเขาดิวอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยว
บ้าน ที่บ้านไม่มีที่โกนหนวดเหรอพี่
นะ เดี๋ยวให้ดูพูดอะไรกับแฟนๆนิดนึง
พูดอะไรกับแฟนๆวันนี้ประทับใจอะไรพูดเลย
อย่าเพิ่งครับยังไม่ได้พูดนะฮะ
ประทับใจที่ พูดเยอะมากครับผมดีใจครับผม
ครับผมขอบคุณ พูดดีมาก ผมว่าคนต่อไปดีกว่า
คนต่อไปดีกว่า
พี่พลดีกว่าญี่ปุ่น อายุเราแบบไม่ใช่แล้ว ไปญี่ปุ่นมา รู้สึกว่า ผมไม่เชื่อหรอกใครบอกกินปลาแล้วผอมอ่ะรู้สึกกินปลาดิบมาบวมขึ้นนะเราอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ คุณแม่เหรอ
ที่ถามดูเชิญที่ไหนเนี่ยดูสาวเล่นนะ
ไม่
สาวเล่น
กินอะไรกันซิกแพคกินอะไรกัน
ตั้งไม่มีเลย
ไม่หรอกหมดเนื้อก็หกลูกอยู่ตรงเนี้ย นี่น่ารักลูกเดียว ยืดหยุ่นด้วย
นะ
ยืดหยุ่นน่ารักจะตาย
แล้วลดน้ำหนักทำไม
ฮะ
แล้วลดน้ำหนักทำไม
เมื่อเช้ายังบอกว่าพี่ว่าพี่เดี๋ยวผมไปฟิตเนสกับพี่ด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเวลาอาบน้ำก้มลงไปจะอ้วก มันสี หนึ่งนิดนึงเหมือนโยโย่
โอเค
คนต่อไปดีกว่าเหลือใครแล้วเนี่ย
เอามาพร้อมกันสองคนเลยดีกว่าเอามาพร้อมกันสองคนเลย
เดี๋ยวคริสกับแบมบี้นะฮะ
ครับผม
เชิญเลย
ค ได้ข่าวตัดผมเลียนแบบพี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
บอกเลยว่าอย่าทักไลน์พี่
เราพี่เยอะนะ
พอพี่ตัดแล้วดูแย่ที่สุดตัวบอกแล้ว ไม่ควรแย่ตามพี่ บอกเลยว่าที่ตัดผมผิดคิดจนตัวตามนะ
ใครผิดช่างผิดหรือว่าเราผิด
ช่างเลย
โอ้
แพ้เดียวไม่ได้ดูเอาไปหมดนะครับ โอเควันนี้อิ่มอกอิ่มใจ โอ้ยเคลียร์ด้วยเสื้อฟ้าเคลียร์เสื้อฟ้าก่อน เคลียร์เสื้อฟ้า
ให้พูดก่อนว่า ครับพูดแป๊บนึงนะครับ
เขาบอกว่าต้องใช้หัวใจพูดกับเขาอะเดินเขาสัมภาษณ์
พูด
วันนี้เนี่ย บอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ
ครับ
เราตอนแรกเรานึกว่าเอ๊ะจะหยุดแค่งานสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน8 คน
ใช่
แต่วันนี้นะฮะเราไม่ถือว่าเป็นงานเราถือว่าเรามาทำสิ่งดีๆร่วมกัน
ใช่ร่วมกันทำบุญนะฮะวันนี้
บอกเลยว่าวันนี้มีความสุขและก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกนอกจากจะรับบุญกันแล้วอยากให้ทุกคนรับความสุขและความสนุก
ใช่แล้ว
ด้วย กับเพลงสุดท้ายที่มันเป็นความสนุกแบบสูงๆและสุดๆ
แล้วก็อะไร